ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกว่าเห็นชอบหลักการจัดสรรงบประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท ก็ทำให้โครงการไฟฟ้าชุมชน ลดค่าใช้จ่ายสูบน้ำช่วยเกษตรกรค่ะ ทางนายกเห็นชอบหลักการและเตรียมชงเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีว่าและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้แถลงภายหลังการประชุมร่วมกับนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรวมถึงนายอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ถึงโครงการไฟฟ้าชุมชนลดค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนค่ะ บอกว่ารัฐบาลเตรียมผลักดันโครงการไฟฟ้าชุมชน ลดค่าไฟให้ประชาชน โดยกระทรวงพลังงานได้เสนอสองโครงการด้วยกันนะคะ
เสนอโครงการแรกเนี่ยก็คือเป็นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์ฟาร์มค่ะส่วนโครงการที่สองก็คือโครงการโซลาร์เซลล์สูบน้ำโดยได้เห็นชอบในหลักการแล้วก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.อังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้โครงการนี้จะมี หนึ่งล้านสองแสน ครัวเรือนที่ได้ประโยชน์แต่ละครัวเรือนจะลดค่าไฟได้ สี่สิบถึงแปดสิบ สตางค์ต่อหน่วยและจะเกิดการลงทุนในการทำโซลาร์ฟาร์มอีกประมาณ สามหมื่น ล้านบาทค่ะ
ค่ะ ส่วนโซลาร์เซลล์สูบน้ำสำหรับเกษตรกรตั้งเป้าเอาไว้ สองร้อย แห่ง ประปาชุมชนประมาณ ห้าพัน แห่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการน้ำ คาดว่าจะมีครัวเรือนได้ประโยชน์กว่า เจ็ดแสน ครัวเรือนค่ะ และตอนนี้ได้รับการอนุมัติหลักการจัดสรรงบประมาณเรียบร้อยแล้ว โดยจัดสรรเอาไว้ประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท แต่ไม่ใช่เฉพาะ สอง โครงการนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเฉพาะ สอง โครงการนี้น่าจะประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านบาทค่ะ